จัดไปครับผม burn ไป เสร็จโดนดิ โดนไปมั่งเป็นไงรู้สึกยังไง <laughs> ลองดูครับ ต้องโดนอีกแล้วมา เรียบร้อยไปครับผม จัดไปครับ เนี่ยเราแอบยิงได้เรา connect shoot ใส่ Death Mark เข้าไปครับ โอ้โหล่วงเลยล่วงเลย สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Mauler ปืนไฟ วู้ฮู้ฮู้ฮู้นี่ หลังจากเราลองใช้ลูกซองกรดครับผมลูกซองเป็นปืนติดตัวมันมาในคลิปแรกไปแล้ว คลิปที่ 2 นี้ผมจะลองใช้ปืนไฟบ้าง เฮ้ยมันต้องโหดแน่นอน ซึ่งนักบินครับผมน้องนีน่าคริสเลอร์ครับ ความสามารถก็ตามนี้เลยนะ ผมเคยบอกไปแล้ว <laughs> ไปอ่านกันดูเอา สำหรับปืนไฟ Pyro แล้วก็ Inferno แล้วผมอยู่ที่เลเวล 25 เลย และโมดูลที่จะใช้ครับผมก็จะเป็น Titan Repair Amplify 2 ลูก Ozark Reactor 1 อัน แล้วก็ Gemara Reactor อีก 1 ครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้า Mauler ที่ใช้ปืนไฟเนี่ย มันจะเล่นโหดเล่นมันกว่าเจ้าปืนลูกซองกรดสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของใน web shop ก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปใน web shop ผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป แล้วกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับโอเคเราลองใช้นี่ครับ Mauler ครับ จัดไปครับผม burn ไป เสร็จโดนดิ โดนไปมั่งเป็นไงรู้สึกยังไง <laughs> โอเค Skyrocket ครับ เฮ้ย Mauler เอ้ยไม่ใช่ปืนไฟไอเฟลเพื่อนหมด เพื่อนหายหมด โอ้โหว่ะ สุดๆว่ะ เฮ้ย เร็ว มา เน่เน่ร้อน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  โอ้ย อ้าว เฮ้ย โดนไปตายตอนไหนวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว ออกไฟไปกินครับ มันอืดไปเปล่าอืดไปหรือเปล่าอืดไปหรือเปล่าโอ้ย มา Dark Light มา โอ้โห ข้างหลังรู้สึกมีอะไรอุ่นๆ แล้วดู เต็มฟ้าเลย จัดไปครับ แดดเข้าไป ฟืบ มา โอ้โห มันเจ็บปวดเยอะไปหมดเลยไอเฟล ร้อนเปล่าวะลองดู หุยทำไมปืนแดงอะ ชืดอ้าวแหมผิดทางอีก ชืบ มา ดูดิดูดิ แน่แหมนี่ก็เพลินเลยนะ เฮ้ย เซตโอเคครับผม เฮ้ยแดดว่ะอ้าว รู้สึกว่าจะมีเบอร์เซเรียมายิงเราข้างหลังหรือเปล่า แดดไหมครับชืบอ้าว เฮ้ยมันหนีมันหนีล็อกไว้ก่อนเลย เรียบร้อยโอเคเราแอบก่อน โอเค เอาเสาบ้านคืนก่อนโอ้โห เนี่ยแล้วเราคอยค้ำเสากลางนี้พอได้อยู่นะ ว้าว ไปครับ แดด มันบินได้มันบินได้ เฮ้ยเหมือนกันเลยว่ะ Mauler ว่ะ โอเคครับ ไป ฟิว โอเคแหมแดดกระจายเหมือนกันแดดกระจายสนุกสนุกเฮ้ยนี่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  โอ้โห ต้องจัดการ Mauler แดดครับ นั่นไง เผาไหมครับ200 เมตรเราก็จัดการไปดิ โอ้เซตเดียวกันด้วย จัดไปครับผม burn ไป เน่เน่ Mauler ไฟเจอ Mauler ไฟเปล่าโอ้ยอึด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  คือมันอึด death mark ไหมครับ ต้องโดนต้องโดนเนี่ยเยอะขนาดนี้จะรอดกันไม่รู้ไหมดิ โหเรียบร้อยครับผม Titan Slayer กันไป ว้าวไหนทอมทอมทอมทำอะไรทอมครับ ก็ต้องโดน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบก่อนเฮ้ยเสาหายอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนเราไม่เอาเสาเว้ย โอเคครับผมเราต้องรีบวื้อไปก่อน มาให้เข้าระยะก่อน โอเค วื้อไปครับ เอาเฟลก่อนครับ ต้องโดนนี่ครับมาเฮ้ยมันพ้นระยะ400 เมตรเลย มันรีบไปเลยว่ะว้าว อ้าว <laughs> กดผิดอ่ะกด skill ผิดอ่ะ วืบมา ลองดูครับ ต้องโดนอีกแล้วมา เรียบร้อยไปครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรทำอะไรของคุณ เอาเสาก่อนครับ โอ้โห เฮ้ยนิวตันเหรอ ฮันแน่ฮันแน่ โอเค ต้องโดนแล้วครับผมต้องโดนแล้วครับผม เสร็จปะ โอ้โหเรียบร้อยไป ว้าวไหนไหนลงมาลงมา burn ไป burn เรียบร้อยครับ ฮันแน่ฮันแน่ เรียบร้อยเฮ้ย Angler ว้าว เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะโอ้ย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  Dark Light มา Dark Light มาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน Angler ก่อน วาบวาบครับ โอ้โห เหมือนมันโดดมันโดด มาโอ้ยโอ้ยข้างหลังอีก คูลีครับ ทำไมไม่โดนอยู่เลยวะ โอเครอไฟเย็นแป๊บนึงติดว่ะ มาต้องโดดเรียบร้อยไปเอ้ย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  โอ้โห แรงอันนี้แรง เกิดอีกป่ะให้เกิดอีกเหรอ อะไรทำอะไรทำอะไรว้าว โอ้ หลบก่อนครับ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเกินระยะแล้ว แดดไปครับวืบมาจ้า ว้าวว้าว เน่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 โดนโดนต้องโดน <laughs> มันเด้งขึ้น สวยแล้วครับนั่นโดนยกอีกแดดก่อนแดดแดดไม่ออกแดดไม่ออก <laughs> มา เฮ้ยปืนแตกเหรอ โอ้ยมันจะติดอะไรมันจะสโลอะไรวะ เสร็จเลย เอาจบครับผม ไหนวะอยู่ไหนวะนี่เหรอ มืดไปมืดตื้บไปมืดตื้บไป แหม อยากจะแหมยาวๆ อุ้ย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 แดดมาครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว โอเค เกิดปะล่ะเสากลางอ่ะเกิดปะล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วย เฮ้ยมีแบ็คเรลเล่ตัวหนึ่ง โอเคครับตัวนี้ครับเราต้องตั้งหลักดีๆแล้วเราค่อยสไลด์โอ้โหนี่ขนาดตั้งหลักแล้วนะ เผาไปครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โดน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 โอ้โหยแน่ อะไรอะไร <laughs> นู่นครับไอ้ตัวปัญหาคือตัวไอ้นู่นเว้ยแบ็คเรเล่เว้ย เราจะต้องเข้าไปแบบประชิดนิดนึง โอ้ยโดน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 เฮ้ยมันเด้ง แอบก่อนครับ นี่ไงนี่ไงเผาได้ครับเผาได้ครับ อู้ดูดิ มามืดมืด แหม่เว้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ปะโถ จัดไปครับ เน่เราแอบยิงได้เราคอนเนคชูด ไปครับผมแวบมา มีใครไหมมีใครอีกไหม เฮ้ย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 อะไรเนี่ยไอ้นู่นครับฮิวก่อน มา2 1ไปหาไทฟอนกันครับฟิว เบิร์นไหมครับ โอ้โหไปอีกทีนึง แวบมา มาจ้ะมาจ้ะเกิดปะจ๊ะเกิดไหมจ๊ะ โอเค ว้าวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรือ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเค แดดเพิ่มระยะครับฟีบลดระยะสิ ชื้อติดนี่ไง โอ้โหจบเลย อีกทีปะอีกทีปะอีกทีปะอย่า จะบอกว่าอย่าติดนะ ไม่ทันนี่ถึงแล้วถึงแล้วมา เฮ้ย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 แดดหลบก่อนครับชืบ perfect ว่ะ ใส่ death mark เข้าไปครับ โอ้โหล่วงเลยล่วงเลย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับเอาเสาก่อนแป๊บนึง แม่ใจร้อนจริงๆพ่อหนุ่มติดโหชีวิตมันติดอะไรหมดเลยวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยอินทราเหรอ ซะหน่อยดิซะหน่อยดิ โอ้โห ก็ไฟพี่มันร้อน เรียบร้อยเลยได้ด้วย <laughs> ก่อนมาได้หน่อยนึง งานแล้วแย่งว้าเพื่อนด้วยไง <laughs> เฮ้ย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  นี่ครับ ปืนโค้งเปล่าวะ โอเคเราเอาเสาก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเคเขาบินแล้ว เดี๋ยวเรารอเขาลงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากล้วยกล้วย โอเค ไปครับ ซืบโอ้โหมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เสร็จป่ะ โอ้ กระแทกครับ <laughs> เสร็จครับผมโอเค โอ้โห เกือบไม่รอด ซะที่ไหน <laughs> เฮ้ย ตกใจหมดแหมดึงดังดึงดังมาใหญ่เลยนะ ไปครับ อ้าวกดผิดจะแดดโอ้ยังไม่ชินยังไม่ชิน ลืมปุ่ม <laughs> ชนะไปครับผมว้าว โอ้โหเฮ้ยปืนไฟเล่นง่ายกว่าปืนกดอะ คือไอ้ปืนกดอะมันยิงเป็นชุดๆ3ครั้งใช่ไหมวืดง่ายมากวืดแล้ววืดเลยรอ reload 5วินาที แต่ปืนไฟครับผมลากยาวๆเฮ้ยไม่โดนก็หมุนไปหมุนมาได้ยังไงก็โดนเอ้ยเอาจริงถ้าเกิดเพื่อนมี Mauler นี่เพื่อนๆไม่ต้องตามหาปืนกดเลยนะใช้ Mauler กับปืนไฟได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราต้องลองเล่นกับปืนอื่นๆดูบ้างครับผมโอเคยังไงวันนี้ผมและ Mauler ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล